เชิญฟังเรื่องมหาเมนชาดกจันสิบัลลายโยกเทศนาจาสอนเป็นคำกรอีสานเล กระแสเสียงสันเสกฝากเป็นเอกลักษณ์ไว้ ผู้ฟัง ได้ว่าหินตองนะ เชิญพี่และน้องพ่อแม่สาธุชนฟังเอาเกิดสิเกิดผลประโยชน์มีดอกพุ้นเพิ่มนะท่านสาพรได้กันเริ่มประเดิมมาให้มันมวนสิบคำกันทวนทวนสิย่อมวนดอกภาคเสียง นะ พันคาถาตลอดเกืองในส่วนสิบสามกัน อ่านตามา สิเทศละครย่อนอมสาธุชนผู้มาล้อมสนามเสียงโคสุทานมันนาการฝากตอนให้ฟังทอนตอนนิทานนั้นละนาง สารทายุ เอสาจันทเนนะจุนเนนะตุมเห สุเมตกาตุมหาติสสะพุทธสะมาตาเหตุสังอนาคเตสีในอดีตการชาตินานคันพระจอมธรรมวิปัสสีบังเกิดมีในโลกานัคลาเมืองหนึ่งนั้นชื่อว่าพันธุวดีมีพระราชาทรงพระนามว่าพันธุมาราชมีสองนาฏราชบุตรีชาวเมืองก็ส่งมาซึ่งแก่นจันทร์และสุวรรณดอกไม้ทองของบูชาพระพันธุมาราชมอบให้นาฏสองบุตรีไปบูชาพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าคนพี่เล่าปรารถนาเป็นพระมารดาของพระโคคนทุนเล็กตั้งมโนปรารถนาขอให้มีลายบุปผาอยู่ที่อุระอย่าได้สูญครั้นเมื่อสิ้นบุญปณิธิไปนี้ไปได้ไม่คันคัน คนเล็กนั้นได้เกิดทันศาสนาของพระเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะเมื่อสิ้นชาติสู่ธรรมมาแล้วได้เอาตนไปเกิดเป็นภรรยาของพระอินทร์พระมุนินทร์ในชื่อว่าผุสดี อยู่ต่อมาบุญญาของนางได้หมดลง บุญญาของพระนางน้อยได้เคลื่อนคล้อยจากโลกสวรรค์ พระอินทาทั้งเศร้าโศกและโศกาจึงเอ่ยผานวาจากับพระนางออกไปว่าพุทธดีแก้วเงี้ยววันนี้งามเนตรเหตุมันเป็นจังสี่ขอเชิญน้องดอกดวนลงเดี๋ยวนี้อานิสงส์ที่นางสั่งมันลงดอกพร้อมพำขอแก่แม่ก่อนคำพุทธดีน้องแก้วลงสั่งมนุษย์โคนจังสันละลาพุทธดีเอ้ย
ผุดสดีฟังวจีสามีตรัสเกิดอึดอัดพระทัยใจกังขา จึงทูลถามคำเตือนพัชราญาติน้ำตาร้องไห้อาลัยวรณ์ พระเจ้าพี่เอ๋ยอย่าให้ลงไปถอนเมืองมนุษย์สาโลกความโศกหกหายโหมหันบอนเดียว ขั้นเมนบุญวุฒิสดีเบิดก็ขอแบ่งขอปันนำพระเจ้าพี่สิบ่พอแพงพอปันใดแน่บ่ พระเจ้าพี่
โอ้พุทธดีเอ้ยการที่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนั่นเพิ่นว่าแบ่งปันกันบ่ได้ดอกเพิ่นก็ยังว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แยกออกได้คือไม้ดอกผากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องไผพุ่นเพราะว่ากินรักษาศีลฟังธรรมเพื่อกันบ่มีใดคือจังคนเป็นไข้คนเป็นนั่นก็ยากแซ่ยากผู้บ่ไข้แนวนั้นบ่ฮอนมีผู้ใดทำผู้นั้นได้บ่มีไผดอกแจกแบ่งบ่คือเงินแลแบ่งสิพ่อสิแบ่งดอกผู้ใดสันดอยพุทธดีเอ้ยเพราะฉะนั้นให้เจ้าลงไปสร้างบุญกุศลเอาไม้ในเมืองมนุษย์คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุ้มวัดบุรพาเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำเพิ่นสร้างอยู่ประจำประจำตัวลา
พระเจ้าพี่เอ้ยคันจะให้นาน้อยลงไปเกิดเมืองมนุษย์สุติแสนอะไรห่วงนำบ่มีแล้ว ให้นางขอพรแก้วนำพระองค์สิได้บ่ก่อนสิลงเกิดกรรมเมืองไตมนุษย์คนพระเจ้าพี่ให้กระหม่อมฉันได้บ่พระเจ้าพี่
เอาลองเว้ามาว่ามึงพระมหาพุทธดีเอ้ยว่าเจ้าอยากได้พรขอได้แน่
มาเน ว่าโอนอลาเยเอ ตั้งแต่เกีย เด่นเจยังในย้อมเนื้อ เดียนก็ยังได้ปานน้ำกันบ่ได้ขาดเนื้อ ทางตักบาตรและญาติน้ำกะวังรวมละหวมบุญเนื้อ กุศลเฮา ละเคยสร้าง กฐินทานยังได้แต่ง เป็นพวกหักเมียแบง ตั้งแต่ปางก่อนกีสั่งสิได้ห่างกันเนื้อ อาสจันใจเดีย ละเวนเมีย แต่ชาติก่อนนอนกะนอนบ่ได้ขิงกะด่างละเกือนแข็ง อันว่า อาทิตย์พร้อมดอกไม้เหี่ยวว่ามีหอมเออ ดอกมะยอมบ่มีบานหลอกมอละมองนอสีสาว เออ อันว่าเท พี่เงาบทเสด็จน้อยนาดปรารถนาอยากได้ พระพรแก้วเป็นเครื่องทรง ตรงกับคำเฮาเอิ้นทศพรคือกอละละเมีย เสียบตอนบอนบอกไว้ พระนางไทยสีขาวของเออ เอออันว่าพร ขอเนืองนานเด้อ ละยามข้าน้อลงไปเกิดกามประเทศเทียนดินใดก็ตามทอนเด้อ ก็มาก่อนของนาง ให้เมียน้อเป็นเจ้า เด้อก็ให้เมีย สาวใส่สนมนางละมวนมากอุปรตกำเศร้าอย่ามีได้ละมุนมอง รวงประชา ในห้องละชมบัว โลกลมไม่กระหมโยเวินเวินเดือเท่าละตัวเด่นเดือ ก็สองนั่นก็ให้ตานอสองกำดำดีนอพี่ปอนเดือ ให้เป็นดังตาลูกเนื้ออย่าขาวคนละคนละมวงเดือ ละไงเนี่ยเลี้ยเห็นแล้ว ขันเริ่มตายสมิงเมื่อย ละต้องมักต้องอยากได้เห็นแล้วเปิดบ่เป็น ก็สามนานให้เว้นคือกองเพราะประมาณ ไปได้มา และเห็นสักกะเส้นที่เป็นบาง ละชายได้มาเห็นแล้ว กันแรงง่ายบ่เตืองต่อ ละเบียนางเอ๋ย โอ้แต่ยี่คิวบายผู้ใจลมดอกทับสาร ก็เสียนั้นแม่นสิไปเกิดกามประเทศทินดินใดก็ตามตอน นำมาก่อนของนาง ก็ชื่อว่าบัวสดีเจ้า ให้เข้าบ้าน กันละเอิญบัวสดีว่าน้ำเก่า ก็เทน้องพระพี่เจ้าประทานให้กระหม่อมจาน ก็หานั้นยามข้ามีลูกหน่อย มาเกิดก่อนในเป็นชาย เป็นคนมีนอบุญลายดอกกว่าคนหลอกทั้งขาย ละยามเมื่อบทเสด็จเท่าไปดังยังในเบิง ลาบีนางเอ๋ย ปวงคนทุกขมาดให้ มาแล้วได้เบิงพัง ให้ได้เป็นชาย ข้าปวงประชา ชมเชิญมนุษย์ใต้ดวงเดิน ให้เหลือแท้แต่ผู้เดียว ข้อหกนั้นยามข้ามีลูกหน่อยมาเกิดความในคัน ก็ให้ไก่กลมงาม ละคือดังเยายังหน่อย ถึงสิมองไก่ไก่ในอุทธรเสมอเก่าอย่าได้เป็นดาวเป่าให้เก่าเอิ้นว่าแม่มัน ข้อเจ็ดนั้นเพิ่มไม่นมตุ่มบ่เดียม อย่าได้มีเวลา หลอกย้อนยานละลองได้ ละอย่าเกือ คนใบไตโลกาโลกลมเมื่อแม่นมาโลกเสียเดิงโดดเธอละจะมีได้มาย้อนยาน ข้อแปดนั้นก็ให้กา เสียเส้นกันดำดีเนาะพี่ปอน ก็ให้ดำดีดอกดังเท่าละในน้ำเดีย อย่าได้เมีย ขาวเส้นแซมแค่เหมือนว่างอกก็ให้เกือ ปีกแมงผู้เบียกความเสมอดามดาดังการ ก็เก้านั่นก็ให้กาเย น้องบทจะเดโดยดัง ก็ให้ใส่ซองแจ้งแยงเพื่อนดังพระจันทร์ เม็นว่าอายุนั้นไว้แก่พ้นประเจม ก็ให้ไก่กลมงาม คือดังเยายังหน่อย ก็ให้ไก่นอของคอยคือสาวขึ้นมา ก็ให้เป็นดังเครือ สาวสำเล็กสำหน่อยกำลังขึ้น ไม่ขนอง ก็เสียบดาว นาดน้องก็จากเปรียพระอินทา ก็ให้ปัญญา คมคายตั้งจลาน เป็นนักปราชญ์ได้แว่นเบิร์นในเรือแท้แท้ผู้เดียว วงโมทองสออายพันธนาง มัดบ่วงเนื้อ เอาข้าวเตียเครื่องสอด ตัวเกี่ยวละเหนียวมา เนื้อ ละก็ให้ปัญญา ข้าบทเสด็จหัวมา ละเบียนางเอ๋ย ปวดปล่อยเปียงตวงโซละปล่อยไป อันระพรใช้แก้ว ที่ประกาศที่นั่งกามาเนียม รีพระเย็นจงประสิทธิ์ประสาทให้ ที่นั่งทาย ได้กล่าวขอนั่นละนามเนื้อพี่พระองค์ องค์ โอ้ย เด้อ พี่นางเอ้ยพรที่พี่บุตรสดี
สวัสดีเอ้ยพรที่เจ้าขอมีแต่ของามๆขอดีๆทั้งนั้นทั้งสิบขอสิบประการพี่ก็เห็นสมควรว่าบุญญาบารมีของเจ้าก็ยังอยู่ว่าฉะนั้นพี่กสิประทานให้ข้อที่หนึ่งเจ้าว่าเจ้าอยากไปเกิดในกำเมืองมัทราชแคว้นสีพี่เป็นแม่พญาเจ้าเมืองแม่นบ่ล่ะเอ้ย
เมียนจังสันละพระเจ้าผีก็อยากได้เป็นแม่เจ้าแม่เมืองคนสันละพระเจ้าค่ะ
ข้อที่สองว่าอยากมีดวงตาพระเนตรเนื้อขาวอาคมงามดำกะขำอาดำดังลูกเนื้อแม่นบ่ลา
จังสันละพระเจ้าผี
ประการที่สามว่าคิ้วขอให้คิ้วดำมาดกเกื้อจังสอยข้อนกยุงนี่แม่นบ่
จังสันตอนดอละพระเจ้าผีอยากให้มันดำมันดกมันสวยมันงามสันละพระเจ้าค่ะ
ข้อที่สี่เจ้าว่าเจ้าได้ซื้อเก่าซื้อเดิมซื้อเก่าซื้อเดิมดื้อจังไดบ่ลัตติลา
ก็อยากได้ซื้อเก่าซื้อเดิมซื้อพุทธสดีสันละพระเจ้าพี่แม่นพุทธขึ้นอยู่วัด บุรพาก็ให้มีแต้วเตดีดีสวยๆงามๆสันตัวพระเจ้าพี่
โอ้มีแต่แนวดีแต่แนวงามว่าตี
จังสันละ
ข้อที่ห้าว่าอยากได้โอรส หรือว่าลูกเต้าที่มีเกียรติยศมีปัญญาดีเป็นที่เพิงแก่ชาวโลกชาวชมพูทวีปแม่นบ่ลา
จังสันละพระเจ้าพี่
ข้อที่ห้านี่พี่ขอพิจารณาเทพบุตรที่เหมาะสมควรมีบุญญาธิการลงไปเกิดห่วมเจ้ากันเด้อล่ะเด้อข้อที่ห้านี่พี่ขอเอาไว้ก่อน
โดยพระเจ้าค่ะ
ข้อที่หกเจ้าว่าเจ้าได้ได้ผ้าขั้นงามบ่บุ่มบ่ปองบ่นูนคือดังสตรีคนสามัญทั่วทั่วไป ให้ขั้นคือเสมอดามคือดังคือยังสาวว่าสั่นแม่นบ่ล่ะ
กะจังสันละพระเจ้าพี่แม่นสิมีดอกมีลูกมีทองในขั้นบ่ให้ทองไข่ทองพ้องสิทำบุญสุนทานมันสิไปยากมายากจังสันละพระเจ้าพี่
โอ้มันสิไปยากมายากละว่าตีการกราบการไหว้การวันทนังกสิยากละว่าตี
จังสันละพระเจ้าค่ะ
ข้อที่เจ็ดเจ้าว่าอยากได้นมงามมันนมงามมองไหนล่ะล่ะ
เอาก็อยากได้นุ่มตุ่มพ่อดามพอดีสันตัวพระเจ้าพี่คันนุ่มใหญ่หลายกับว่าอยากได้เด้พระเจ้าพี่
อ้าว
คันซ้ำจุ่มของกลางกลางพระน้องนางกับว่าอยากได้เด้พระเจ้าค่ะ
อยากได้แบบใดล่ะล่ะ
เอาก็อยากได้อันตุ่มทั้งขอกทั้งข่างของจุ่มของนั่นพระเจ้าพี่มันก็สวยก็งามพอดามพอดีตัว
อยากได้เป็นสิบกว่าอันสองแถวพุ่นบ่ล่ะ
อ๋อพระเจ้าพี่จังสันก็บ่อยากได้เขาก็คือนุ่มหมูนุ่มหมาสันตัวพระเจ้าพี่ก็อยากได้สองเต้าสันตัว
โอ้นมข้นเนาะสองเต้าเนาะ
ตัวพระเจ้า
พอดีพอดีเอ้านมงามพอดีเนาะ
จังสันพระเจ้าค่ะ
นมย่านนี่มันดีหลายอย่างได้ล่ะ
ดีจังใดพระเจ้าพี่เว้าให้พระน้องนั่งฟังเบิ่งแน่มันดีแบบใดนุ่มย่านนั่นพระน้องนั่งคือบ่อยากได้พระเจ้าพี่
เอาเขาได้ยินมาว่าจังสี่สันเด้
ว่าจังใด
ยามฝนได้เสียงแบ่งยามแรงได้เสียงยาสันเด้ยามแรงนั่นได้เสียงแบ่งสันเด้ยามฝนนั่นเสียงแบ่งยามแรงได้ตากยาสันเด้เพิ่นว่า
เพิ่นว่าจัง
แม่นว่ายามไปไล่งัวไล่ควายอยู่ในทงในทาหรือว่าสิไปสอนกุ้งสอนซิ่วว่าซั่นตุ้ยข้างนั้นตุ้ยข้างนี้ซิ่วอ้าวกำลังโฮมสันเด้
มันจังสั่นสมบัติพระเจ้าพี่พระน้องนั่งเบาแล้วแบบนั้นนุ่มย่านเนาะพระเจ้าพี่
อ้าวบ่อยากได้ว่าตีเอาพอดามพอดี
อยากได้แบบนั้นบ่พอดำพอดีสันนะพระเจ้าค่ะ
อ้าวข้อที่แปดว่าจังไดก็อยากได้เกษาเส้นดำดีปีปอดว่าตี
จันละพระเจ้าพี่
ตลอด ชีพนี่ขอให้มีแต่ผมดำละว่าตี
จังสันละพระเจ้าพี่แม่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบปีก็ให้ดำคือเก่าพระเจ้าพี่
โอ้บ่อยากให้ยอมเนาะล่ะเนาะ
แม่นละพระเจ้าพี่
อ้าวพี่ก็เห็นสมควรล่ะเอ้ยข้อที่เก้าว่าอยากได้ผิวพรรณวรรณาละเอียดละออผิวพรรณบ่ให้หยาบการบ่ให้เฒ่าแก่ชราการว่าซั่นคือดังทองคำธรรมชาติเนาะ
จังสันละพระเจ้าพี่บ่ให้มันเหี่ยวมันแห้ง
ข้อที่สิบ ข้อที่สิบว่าอยากได้ปัญญาเฉียบคมฉลาดกว่าคนดอกทั้งคายอ้าวพี่ก็เห็นสมควรล่ะเอ้ยทั้งสิบข้อสิบประการนี่พี่ก็สรุปย่อๆว่าหนึ่งเจ้านั่นอยากได้ผมงามประการที่สองอยากได้ผิวงามประการที่สามอยากคิ้วงามประการที่สี่อยากฟันงามประการที่ห้าว่าอยากได้ลูกผู้มีผู้ประเสริฐผู้เลิศผู้ดีอยากข้อที่ต่อไปก็คืออยากได้นมงามนะอยากได้ผิวพรรณวรรณาดีให้อยากได้ปัญญาดีว่าสันอ้าวพี่ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลของเจ้ายั่งอยู่ให้เจ้าลงไปเกิดตั้งจิตตั้งใจลงไปสู่ล่วงมโลกมนุษย์ให้เจ้าอ่า แบมือมาเด้อล่ะเด้ออายสิได้อ่าล้างน้ำสิโนโทกลงฝ่ามือของเจ้าแล้วก็เจ้าก็ลงไปเกิดในโลกมนุษย์เด้อล่ะเด้อ
เออพระน้องนั่งสินั่งเอาอยู่นี่รับเอานี่แหละพระเจ้าพี่สาธุพร้อมกันเด้อแม่เด้อสาธุ
นิมองค์อมรินทร์ อินทาธิราช ฟังรุจนาถขอพรสอนเหลือ ทางสงสารมเหสีเคยขอเคลีย ไม่ให้เสียเจตนาจึงว่า ก่อนนะ องค์อินทาธิลานไทย เจ้าใหญ่ในสวรรค์นะฟังเทวานไม่สีได้กล่าวพาที่อ้างนางสิลงไปสร้างคันโลกาน้ำตาลางเห็นว่านางยังยังย่อยใจละห้อยห่วงแต่เธอ นะว่ามาอินงาเออเออจินละเมอสติลอยเกือบสวยนำนางบอนสีไก่ดอกไล่เวนนะเกินและเวนเคยเห็นหน้ายากน้ำสังขารา โลกฟ้ามันบ่เที่ยง ไปดีเด้อแม่นางเมืองเจ้าอย่าได้โศกหอนบัดลงใต้มาโนนคง นะ จงมีสุขอย่างเลื่อนลอนนะกุศลสองพิญโยโสวนาอ้างพระสงฆ์อย่างดังเลือไทยเอาไว้ เมียสิหนีไกลข้างไปคนทางย่างคน ที่ซ้ำไว้หินหมื่นล้านสิล้างก่อนว่าดำของ นะทั้งวันเรากินพออดีตเก่าดอกข้าวลางทางที่เคยมีความสุขความเตียงดอกเคียงสอนนะ นาสะอ่อนเอาให้ใส่สัมพันธ์กันสว่านทานและขันสีแตกมางศิลาทิมเข้มสลาย ง เมื่อนั้นเป็นวันอุบาทไอวิปโยคโศกันเมืองสวรรค์ดาวดึงได้สมเศร้าดอกมองเศร้า ปางเมื่อยาวว่ามันแก้วศิลาปางจมภาคสิได้จากเทพไทยพระอินทร์เจ้าได้ทรงพร ไป นี่เด้อเจ้าโมแก้วกำก่อนแก้วกิ่งมเหสีอย่าได้มีเว้นภัยกันเบียดเบียนกันเวียนไก่ ยามเจ้าลงไปไต ให้ไก่เว้นดอกบัวมัน ไปนี่เด้อ เจ้าผู้แก้วคาลานไปตามวางกันเว้นกรรมเป็นน้ำเว้นน้ำนั้นมาโจกรรมกันน้ำพอ ให้สงสารได้น้ำขอบเจ้าประกอบบุญก็สร้างไว้บุญใดกันบ่หลาย จึงได้มาหัวไม้ชั่วระยะปานีบาลมีบ่หลวงหลายได้ล่วงลงขันไปจอย บาดนี้มาลา ซอยที่เคยบานได้เหี่ยวเขียวขจีดอกชิมดัวกะเรื่องเตอแม่นเหี่ยวเจ้า ป้าอินกะโศกเศร้า ป้าก็เล่าแถมบน ตามบางอ่อนเมียแพงให้สมไม้แมงคำว่ายังยังยวงลงล้างแม่เน่าอ่างให้ลอยว่างแม่น้ำกระแสคืนแม่นาที นะพรที่นางขอจากพี่มีอยู่สิบประการพี่สิประทานในนงคานสิบประการโดยย่อ พรหนึ่งนั้นอายุดอกยืนยาววันนาขาวแผ้วพาวพอกนวลดอกสีนาง สวงขาคอยสุขยิ่งลำกุศลน้ำในคำสวงพลังกายกำลังคงคือดังไม้สันสางอย่ามีเท่าแกนฉันลาง นะไปดีเนื้อ แก้วดอกฟ้า ไปตานอย่าตกตามกันดำมองให้เจ้าใส่ห้องห้องกระดังแสงเพ็ญจ้า คำว่ายังยังยวง หางให้สมไม้แมงทัศพรน้อง พี่ เองพาพรใจดอกทั้งสี่จงสำเร็จแก่นาดน้อ งวัดไก่หอง หางสวรรค์นันละนา พานาง
บุษดีฟังพระอินทาธิราชไร้ประสาทพรใจดังใจหวัง จึงรับเอาด้วยก้าวเศร้าใจจังก่อนจากวังเหมือนนกกาที่ลาคอน ลองสู่คันบางอ่อนมาทาราชสิบเดือนเคลื่อนคาดชงาชมสิบหกปีจึงมีคู่ไหวเชยชม คือพระยาบรมศรีสนชัยในสีพีพระนางบุษดีก็อยู่ครองความสุขสำราญใจก็มีนะการาครั้งนั้น